ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงส์แดงขอเสนอ ห้า ประเด็นก่อนเกมนัดชิงลีกคัพลิเวอร์พูลปะทะเชลซี ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หนึ่ง ไม่ว่าใครจะพยายามตั้งข้อสงสัยแค่ไหน แต่เจอร์เก้น คล็อปป์ยังยืนยันว่าเขาจะส่งควีวินเคลเลเฮอร์ลงสู่สนามในฐานะตัวจริง เจ เค ระบุว่าหากควีวินไม่ประสบความสำเร็จในเกมวันนั้นมันจะเป็นความผิดพลาดของผม แต่ถ้าเขาทำได้ มันจะเป็นความภาคภูมิใจของเขา นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในบทสัมภาษณ์ฉบับเดียวกันนี้ คล็อปป์ยังระบุต่อไปว่า ควีวินไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวจริงในเกมนัดชิงเท่านั้น แต่ควีวินเป็นตัวจริงในแผนการระยะยาวของลิเวอร์พูลเลยต่างหาก เราทุกคนเห็นตรงกันว่าอยากเก็บควีวินเอาไว้ให้นานที่สุด ดังนั้นเขาต้องมีเกมลงเล่น และทุกคนยังยืนยันเป็นเสียงเดียวกันอีกว่า เขามีศักยภาพในการเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกได้ อย่างไรก็ดีการตัดสินใจส่งควีวินลงเฝ้าเสาทำให้เกิดข้อสงสัยหลายประการ ยกตัวอย่างเช่นเจมี่คาราเกอร์ได้ระบุว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเกมนัดชิงระดับนี้กลับเอาอลิซอนไปนั่งอยู่ข้างสนาม ทั้งที่อลิซอนคือผู้รักษาประตูระดับโลกของลิเวอร์พูล สอง เป๊ปลินเดอร์ที่นั่งแถลงข่าวก่อนเกมนัดชิงแทนเจอร์เก้น คล็อปป์เขาได้พูดถึงประตูของมาติปที่ทำได้กับลีดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยระบุว่าทุกคนในลิเวอร์พูลเรียกสิ่งที่เขาทำว่าคลาสสิกโจเอล dribble เขาทำมันบ่อยมาก โดยเฉพาะในเกมฝึกซ้อมของเรากันเอง สิ่งที่โจเอลทำคือความพยายามของเราที่จะสร้างจังหวะสุดท้าย จากทุกทิศทางที่จะทำได้ แม้แต่อลิซอนก็ต้องทำแอสซิสต์ให้ได้เช่นกัน เรื่องน่าตลกก็คือคนไทยเราพยายามตั้งฉายามาติปว่าเป็นลีโอเนลมาติป ขณะที่ทางต่างประเทศก็มีฉายาให้มาติปเหมือนกัน โดยเรียกเขาว่าเคนนี่มาติป สาม นักเตะที่กำลังบาดเจ็บของลิเวอร์พูลในเวลานี้มีอยู่สองคน นั่นก็คือโชต้าและบ๊อบบี้ รายงานล่าสุดจากมือขวาของ เจ เค ระบุว่าฟีร์มีโน่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ แต่หลังจากเกมนัดชิง แฟนลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเห็นเขาลงสู่สนามได้อีกครั้งในเกมถัดไป ในขณะที่เดียโก้โชต้าหายเจ็บและกลับมาสู่สนามซ้อมได้แล้ว แต่เขาจะได้ลงสู่สนามหรือมีชื่อในเกมนัดชิงหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเรียกความฟิตของตัวเองได้ทันหรือเปล่าเท่านั้น สี่ ครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเผชิญหน้ากับเชลซีคือเกมในพรีเมียร์ลีก วันนั้นเชลซีปรับทัพเล่นเกมรับใส่ลิเวอร์พูลโดยโดนใบแดงไปหนึ่งคนตั้งแต่ครึ่งเกมแรก ครึ่งหลังลิเวอร์พูลทำอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายลงเอยด้วยสกอร์เสมอ มีคนวิเคราะห์สถานการณ์ว่าจะใช้เกมพรีเมียร์ลีกในวันนั้นมาคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคาราบาวคัพวันนี้ไม่ได้ เชลซีวันนั้นกำลังเต็มไปด้วยความมั่นใจจากการเป็นแชมป์ยุโรปชนะในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันอย่างบ้าคลั่งแต่เชลซีในเวลานี้กำลังถูกคลื่นซัดกระแทกเข้ามาจากหลายทางทั้งเรื่องของเจ้าของสโมสรลูกากูที่ถูกตั้งคำถามถึงค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์และแต้มที่ถูกลิเวอร์พูลทิ้งห่างรวมสิบคะแนนก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานยืนยันได้แล้วว่าสโมสรใดกันแน่ที่ประคองตัวและอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีกว่า ห้า สุดท้ายของบทความนี้จะปิดลงด้วยสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์พูดเอาไว้ เจ เค ระบุว่าผมไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราชนะในวันอาทิตย์ทางเดียวที่เชลซีจะคว้าแชมป์ไปได้นั้นไม่ได้วัดกันที่ขุมกำลังความกระหายหรืออะไรทั้งนั้นแต่ทางเดียวที่ทีมใดสักทีมจะคว้าแชมป์นั้นพิสูจน์และตัดสินกันในเกมเสมอ คนที่คู่ควรเท่านั้นที่จะเป็นฝ่ายชนะ ผมไม่สามารถนั่งตรงนี้แล้วพูดนั่นพูดนี่มากมายนักเชลซีเองก็มีโอกาสคว้ามันไปครองเช่นกันพวกเขาเพิ่งเป็นแชมป์สโมสรโลกมานะพวกเรารู้ดีว่าความรู้สึกหลังจากนั้นเป็นอย่างไรความรู้สึกหลังจากนั้นก็คือความกระหายอยากในการคว้าถ้วยใบถัดไป สุดท้ายในอีกยี่สิบปีข้างหน้าผู้คนจะมองกลับมาที่ทีมของผมแล้วพูดว่าเราคือทีมที่ดีและจะต่อท้ายด้วยประโยคแต่พวกเขาควรได้แชมป์มากกว่านี้ผมรู้แน่ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหากเราไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกคัพมาได้และผมจะไม่ยอมให้ใครพูดประโยคนั้นในอีกยี่สิบปีข้างหน้าแน่ หลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศชัดเจนว่าควีวินเคลเลเฮอร์จะได้ลงเล่นนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพในขณะที่เชลซียังคงลังเลว่าจะใช้ใครระหว่างเกป้าอาริซาบาลากาหรือเอดูอาร์เมนดี้นั้นเจมี่คาร์เกอร์ตั้งข้อสงสัยว่าผมไม่ค่อยเข้าใจทฤษฎีแบบนี้เท่าไหร่ ถึงจะไม่ได้มีปัญหากับผู้รักษาประตูทั้งสองคนเพราะเกป้าก็ค่าตัวแพงที่สุดในโลกส่วนเคลเลเฮอร์ก็ทำได้ดีและพาทีมมาถึงจุดนี้แต่รู้สึกแปลกๆที่จะไปเอานายทวาร world class นั่งข้างสนาม เกมนัดชิงรายละเอียดเล็กน้อยจะสร้างความแตกต่างได้แต่ถ้วยนี้มักจะมีตรรกะแปลกๆกับผู้รักษาประตูเพราะตำแหน่งอื่นๆก็ใส่เต็มกันหมดอย่างเคสกอร์ดอนที่ลงเล่นมาตลอดอาจจะไม่มีชื่อในเกมนี้เลยก็ได้ คาร์เกอร์ยังวิเคราะห์รูปเกมว่าทั้งสองทีมแตกต่างกันน้อยมากลิเวอร์พูลดีกว่านิดหน่อยจากตารางคะแนนแต่รอบชิงมันคือเกมนัดเดียวซึ่งอาจจะลากยาวถึงต่อเวลาและจุดโทษได้ อาวุธสำคัญของลิเวอร์พูลคือเซตพีซที่น่าจะเป็นจุดสร้างความแตกต่างได้ ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ดฟันธงเกมชิงชนะเลิศคาราบาวคัพวันอาทิตย์นี้โดยยกให้เชลซีเจ้าชนะลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปครอง นี่น่าจะเป็นเกมชิงชนะเลิศลีกคัพที่น่าดึงดูดใจแชมป์ยุโรปจะชิงชัยกับทีมแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกและผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกสองคนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเบอร์บาตอฟกล่าวผ่านเบทแฟร์ ลิเวอร์พูลอยู่ในฟอร์มที่น่าทึ่งแต่ขณะเดียวกันเชลซีก็ต้องเจอปัญหาก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเดอะบลูจะยกระดับเกมของพวกเขาในเกมชิงชนะเลิศนี้ ผมไม่คิดว่ามันจะถูกตัดสินในเก้าสิบนาทีและว่าทีมสีน้ำเงินจะคว้าชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษ สำหรับสกอร์ของเกมนี้ทางเบอร์บาตอฟฟันธงว่าเชลซีจะชนะไป สองต่อหนึ่ง โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่กองหน้าจอมเทคนิคของลิเวอร์พูลประกาศไม่ยอมแพ้จะขอรักษาตำแหน่งตัวจริงของทีมเอาไว้ให้ได้ หัวหอกทีมชาติบราซิลเป็นตัวหลักของทีมตลอดหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีในปีนี้เขามีการเจ็บรบกวนต่อเนื่องรวมถึงมีปัญหาสภาพความฟิตจนทำให้ดิโก้โชต้าสอดแทรกขึ้นมาลงเล่นบ่อยครั้งและยิงไป สิบสอง ประตูในพรีเมียร์ลีกแล้ว ดูเหมือนว่าอนาคตของฟีร์มีโน่กำลังสั่นคลอนเพราะสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่หลุยส์ ดิอาซคือนักเตะใหม่ที่เข้ามาเสริมแนวรุกและทำผลงานได้ดีเช่นกัน ฟีร์มีโน่กล่าวว่าเรามีนักเตะชั้นเยี่ยมมากมายที่แสดงให้เห็นว่าควรได้เป็นตัวจริง นี่คือการแข่งขันที่ดีนะผู้จัดการทีมตัดสินใจเรื่องตัวจริงผมเคารพการตัดสินใจของเขา ผมอยากมีส่วนร่วมกับทีมด้วยการลงสนามตั้งแต่ต้นเสมอและผมจะสู้เพื่อตำแหน่งด้วยการซ้อมอย่างหนักและทำให้ดีที่สุด สโมสรลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลถูกเสนอว่าพยายามยื่นข้อเสนอซื้อมาโกอาเซนซิโอตัวรุกจากเรอัลมาดริดช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ตามคำอ้างของสื่อสเปน รายงานจากเอลชิดินกิโตว่าผู้เล่นวัย ยี่สิบหก ปีที่เหลือสัญญาผูกมัดกับมาดริดเพียง สิบหก เดือน จะถูกบังคับให้ตัดสินใจอนาคตในไม่ช้าว่าอยากอยู่ต่อหรือออกไปหาความท้าทายใหม่ อาเซนซิโอได้รับข้อเสนอจากสองสโมสรแห่งสหราชอาณาจักรแล้วสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ผู้สื่อข่าวเอดูอาโด อันดาร่ายออกมา หากเรอัลมาดริดไม่ต่อสัญญากับเขาทางเลือกของเจ้าตัวคือย้ายฟรีเมื่อฤดูกาลหน้าหรือโดนขายให้อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลที่สนใจ สัญญาใหม่จากมาดริดเท่าเดิมปีละ สี่จุดห้า ล้านยูโรผูกมัด สี่ ปีแล้วจะมีโบนัสเพิ่มให้ตามผลงานและความสำเร็จอีก หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งตัวแทนนักเตะอ้างว่าสโมสรจากอังกฤษเสนอให้เขามากกว่าราชันชุดขาวเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่าทีจากมาดริดยังหนักแน่นไม่ต้องการจ่ายแพงถึง เจ็ด ล้านยูโรต่อปี อาเซนซิโอพอไม่เจ็บก็ได้เล่นเรื่อยๆเตะแล้ว ยี่สิบแปด นัดทุกรายการทำ เก้า ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์ โจโคอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษให้ความเห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่กดดันแม้ว่าจะโดนลิเวอร์พูลทำคะแนนไล่จี้ขึ้นมาเรื่อยๆในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก เรือใบสีฟ้านำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหลังจากก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเอาชนะรวด สิบสอง นัดและดูเหมือนว่าจะไม่มีทีมไหนไล่ตามทันแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ในนัดล่าสุดและเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันในเดือนที่แล้วทำให้ตอนนี้ผู้ตามอย่างลิเวอร์พูลไล่หลังมาติดๆหงส์แดงกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมชนะมาเก้านัดติดทุกรายการทำให้ตอนนี้พวกเขาตามหลังซิตี้แค่สามแต้มหลังจากแข่งไป ยี่สิบหก นัดเท่ากัน โคอดีตแข้งเชลซีและลิเวอร์พูลพูดถึงการลุ้นแชมป์ว่าลิเวอร์พูลลดช่องว่างลงมาได้แต่ผมไม่คิดว่าจะมีความกดดันสำหรับแมนซิตี้มากนักการเล่นของพวกเขาในฤดูกาลนี้ผมว่าตอนนี้พวกเขาไม่กังวลหรอกผมมองว่าพวกเขาจะไม่ทำแต้มหล่นมากนักหรอกในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลและแน่นอนว่าไม่คิดว่าพวกเขาจะแพ้สองนัดติด ลิเวอร์พูลเหลือเกมที่ยากกว่าผมรู้สึกและไม่คิดว่าพวกเขาจะตามซิตี้ทันถึงตอนนี้ช่องว่างจะลดลงเหลือสามแต้มก็ตาม มินเรอร์รายงานเดวิดมอยส์เปิดเผยว่าเวสต์แฮมกำลังเจรจาขั้นสูงเพื่อเซ็นสัญญากับหลุยส์ดิอาซก่อนที่เขาจะถูกลิเวอร์พูลคว้าตัวไปเมื่อเดือนที่แล้ว มันเป็นเรื่องจริงผมได้คุยกับหลุยส์ดิอาซทางโทรศัพท์และเราค่อนข้างไกลเกินกว่าจะเซ็นสัญญากับเขาจากปอร์โตความเข้าใจของผมก็คือลิเวอร์พูลจะเข้ามาหาเขาในช่วงซัมเมอร์และผมก็พยายามคว้าเขามาให้ได้ในเดือนมกราคม ผมไม่รู้ว่าเราพยายามติดต่อเขาในเดือนมกราคมส่งผลต่อการตัดสินใจของลิเวอร์พูลหรือเปล่า แต่เขาผู้เล่นที่ดีจริงๆผมมีช่วงเวลาที่ผมคิดว่าเราอยู่คนเดียวเราได้พูดคุยกับเอเย่นในลอนดอนและทำให้มันเคลื่อนไหว จากนั้นสโมสรอื่นๆก็เข้ามามีส่วนร่วมสโมสรพร้อมที่ยื่นข้อเสนอสำหรับผู้เล่นที่ถูกต้องและน่าเศร้าที่เรายังไปไม่ถึง ผมได้คุยกับหลุยส์ทางโทรศัพท์พร้อมล่ามและตัวแทนของเขาผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะเลือกเวสต์แฮมเราไม่ได้รับเขาแต่ความทะเยอทะยานของเราในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่ดีที่สุดเพื่อปรับปรุงเวสต์แฮมนั้นดี กุนซือเจนัวเผยความโกรธที่มีต่อคล็อปป์พร้อมยันลิเวอร์พูลชนะอินเตอร์เพราะโชคดีอเล็กซานเดอร์เบรซิ่งผู้จัดการทีมเจนัวจากเกาโชเซรายอมรับว่าตนไม่คุยกับเจอร์เก้น คล็อปป์เพราะยังโกรธเคืองกันอยู่พร้อมยืนยันว่าลิเวอร์พูลบุกชนะอินเตอร์มิลานได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะแค่โชคดี ซึ่งจะรู้จักเจอร์เก้น คล็อปป์มานานหลายปีแล้วและเข้าไปชมเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะอินเตอร์มิลานถึงสนามซานซิโร่ด้วยก็ตามแต่ผมยืนกรานกับตัวเองว่าจะไม่เข้าไปพูดคุยหรือทักทายกับเขาเด็ดขาดเพราะยังโกรธกันอยู่ กุนซือวัย สี่สิบแปด ปียิงมุกแซวเพื่อนเก่าผ่านฟุตบอลอิตาเลียอย่างอารมณ์ดี จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่สมัยที่ผมยังค้าแข้งอยู่กับสตุตการ์ดคิกเกอร์เขาผันตัวไปเป็นผู้จัดการทีมไมล์ศูนย์ห้าแล้วไม่ยอมดึงผมไปร่วมงานด้วยเพราะให้เหตุผลแบบข้างๆคูๆ ผมเลยบอกไปว่าฉันจะไม่คุยกับนายอีกแล้ว อย่างไรก็ตามผมทำงานอยู่ในลีกอิตาลีจึงรู้ดีว่าอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากขนาดไหนและพวกเขาก็เล่นกันดีมากๆในเกมเปิดบ้านรับลิเวอร์พูลเมื่อสัปดาห์ก่อน หากใครดูเกมครบ เก้าสิบ นาทีย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่าอินเตอร์สร้างความลำบากให้ลิเวอร์พูลตลอดเวลา น่าเสียดายที่ดันกลายเป็นการพ่ายแพ้คาบ้านไปก่อน แต่ข้อเท็จจริงก็คือลิเวอร์พูลบุกมาชนะได้เพราะโชคดีกว่าแค่นั้นเอง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ